ตอนที่ ยี่สิบหก หลงซิงหวีถอนหายใจพร้อมกับมองไปยังที่ไกลๆและกล่าวว่า ดูเหมือนว่าเผ่าอสูรจะกลับไปแล้ว เฮ่าเฉิน จำเอาไว้ เผ่าอสูรแข็งแกร่งมากก็จริง แต่เราต้องไม่ยอมแพ้ ในฐานะอัศวิน เราต้องต่อสู้เพื่อปกป้องบ้านเกิดของเรา จนกว่าจะหลั่งเลือดหยดสุดท้าย ครับท่านพ่อ หลงเฮ่าเฉินพยักหน้ารับอย่างหนักแน่น ในใจของเขาตอนนี้พ่อไม่ใช่เพียงแค่อาจารย์เท่านั้น แต่ยังเป็นสิ่งที่เขาเคารพนับถือและศรัทธาอย่างยิ่ง หากไม่ได้ประสบด้วยตัวเอง ก็ไม่อาจจินตนาการถึงความแข็งแกร่งของบัลลังก์ราชันได้ คลื่นพลังที่กว้างใหญ่ราวกับมหาสมุทร แสงแห่งการพิพากษาที่ทำลายล้างโลก ทั้งหมดนี้ได้ทิ้งร่องรอยที่ไม่อาจลบเลือนออกไปจากใจของเขาได้ ท่านพ่อ เราจะต้องออกไปจากที่นี่หรอครับ หลงเฮ่าเฉินถามขึ้นหลงซิงหวีก้มมองหน้าลูกชายแล้วกล่าวว่า ใช่ แต่เจ้าจะไม่ได้ไปกับเราด้วย อะไรนะครับ หลงเฮ่าเฉินตกใจมาก เขามองพ่อด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความไม่เข้าใจ หลงซิงหวีพูดด้วยน้ำเสียงเรียบๆว่า ลูกนกอินทรีถ้าไม่ออกจากการปกป้องของพ่อแม่ ก็ไม่มีวันกลายเป็นราชาแห่งท้องนภาที่โบยบินสู่เก้าชั้นฟ้าได้ เดิมทีข้าวางแผนจะชี้นำเจ้าเป็นเวลาสามปี แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะต้องยุติลงก่อนกำหนด ข้าต้องพาแม่ของเจ้ากลับไปยังวิหารแห่งพันธมิตรเพื่อจัดการบางเรื่อง แล้วข้าก็มีพันธสัญญาที่ต้องทำให้เสร็จสิ้นด้วย วิหารพันธมิตรไม่เหมาะกับเจ้า ถ้าเจ้าตามข้าไปที่นั่น เจ้าอาจจะไม่มีวันกลายเป็นอัศวินผนึกเทพเช่นข้าได้ การที่จะได้มาซึ่งทุกสิ่งต้องใช้ความพยายามของตัวเองเท่านั้น เจ้าถึงจะได้รับเกียรติยศของอัศวินอย่างแท้จริง ท่านพ่อ ข้าไม่อยากแยกจากท่านและท่านแม่ หลงเฮ่าเฉินกอดเอวพ่อของเขาไว้แน่น ดวงตาเต็มไปด้วยความโศกเศร้า ไปเย่มองหลงซิงหวีด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยการอ้อนวอน หลงซิงหวียกมือขึ้นลูบหัวหลงเฮ่าเฉิน ลูกรัก หากเจ้ายังอยู่ข้างๆพ่อกับแม่ตลอดเวลา ใจของเจ้าจะมีแต่การพึ่งพิงและความห่วงหา ถึงแม้ว่าเจ้าจะตามเรากลับไปที่วิหารพันธมิตร เจ้าก็ไม่สามารถติดตามข้าไปได้ตลอด ข้าหายไปหลายปี มีหลายเรื่องรอให้ข้ากลับไปจัดการมากมาย ข้าได้ตัดสินใจแล้ว เจ้าต้องอยู่ที่นี่ ร่างกายของหลงเฮ่าเฉินสั่นไหวเล็กน้อย เขาพยายามกลั้นน้ำตาไม่ให้ไหลออกมา แต่ไปเย่กลับร้องไห้ออกมาทันที แล้ววิ่งกลับเข้าไปในกระท่อม หลงซิงหวีดึงหลงเฮ่าเฉินให้มาอยู่ข้างหน้าและพูดเสียงเข้มว่า เฮ่าเฉิน ก่อนจากไป ข้าจะสอนสิ่งสุดท้ายให้กับเจ้า หลงเฮ่าเฉินถามด้วยความสับสน สอนอะไรหรือครับ หลงซิงหวีพูดเสียงเข้มว่า เตาหลอมวิญญาณ เตาหลอมวิญญาณ เมื่อได้ยินคำนี้ ร่างกายของหลงเฮ่าเฉินก็สั่นไหว เขาฝึกฝนกับพ่อมาสองปีครึ่ง และได้ยินหลงซิงหวีพูดถึงเตาหลอมวิญญาณอยู่หลายครั้ง แต่หลงซิงหวีไม่เคยสอนเขาเกี่ยวกับความสามารถในการฝึกใช้เตาหลอมวิญญาณเลย หลงซิงหวีพยักหน้า เตาหลอมวิญญาณ คือเตาหลอมพลังวิญญาณ มันไม่ใช่ความสามารถที่เราฝึกฝนขึ้นมาได้ แต่เป็นสมบัติล้ำค่าที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมา ในฐานะอัศวิน เรามีทักษะอัศวินหลายประเภทให้เลือกฝึกฝน ยกเว้นทักษะที่เราสร้างขึ้นมาเอง ส่วนใหญ่แล้วทักษะเหล่านี้สามารถฝึกได้เมื่อถึงระดับพลังที่กำหนดไว้ แต่เตาหลอมวิญญาณกลับแตกต่างออกไป เตาหลอมวิญญาณทั้งหมดมีคุณสมบัติเฉพาะตัว แม้ว่าเตาหลอมวิญญาณจะเป็นชนิดเดียวกัน แต่ผลที่ได้จากการฝึกฝนก็จะแตกต่างกันไปในแต่ละคน เตาหลอมวิญญาณมีอยู่หลายประเภท ปัจจุบันมีเตาหลอมวิญญาณที่รู้จักทั้งหมด เจ็ดสิบสี่ ประเภท เหมาะกับอาชีพที่แตกต่างกันออกไป ในจำนวนนี้มีเตาหลอมวิญญาณ ยี่สิบสาม ประเภทที่เหมาะกับอาชีพอัศวิน บางส่วนก็สามารถใช้ร่วมกับนักฆ่าหรือนักรบได้ หลงเฮ่าเฉินถูกดึงดูดด้วยเรื่องของเตาหลอมวิญญาณที่หลงซิงหวีเล่า ท่านพ่อ แล้วเราจะหาเตาหลอมวิญญาณได้จากที่ไหนครับ หลงซิงหวีตอบว่า โดยทั่วไปแล้ว เตาหลอมวิญญาณสามารถพบได้ในสถานที่ที่มีพลังวิญญาณธรรมชาติรวมตัวกัน หรือในซากปรักหักพังโบราณ ในแต่ละสายอาชีพ ผู้ที่มีเตาหลอมวิญญาณนั้นหายากมาก รวมถึงอาชีพอัศวินของเราด้วย เตาหลอมวิญญาณเป็นเป้าหมายที่ทุกอาชีพต้องการ เพราะแม้จะมีเพียงเตาหลอมวิญญาณเดียว ก็สามารถทำให้เราแข็งแกร่งกว่าผู้ที่อยู่ในระดับเดียวกันได้ ขณะที่พูด หลงซิงหวีก็ถอดแหวนสีดำออกจากนิ้วของตัวเอง และสวมใส่ที่นิ้วชี้ข้างขวาของหลงเฮ่าเฉิน เช่นเดียวกับแหวนอย่าลืมค่ะ แหวนสีดำวงนี้หดตัวเองให้พอดีกับนิ้วของหลงเฮ่าเฉิน ในแหวนแห่งการผนึกวงนี้มีผนึกหกชั้น ข้าได้ผนึกทักษะอัศวินผู้ลงทัณฑ์ต่างๆเอาไว้เกือบทั้งหมด ตั้งแต่ระดับที่สี่จนถึงระดับที่เก้า เมื่อเจ้ามีพลังวิญญาณถึงระดับที่กำหนด เจ้าสามารถใช้พลังวิญญาณเพื่อทำลายผนึก และเรียนรู้ทักษะเหล่านี้ทีละทักษะได้ จากนั้นเขาก็หยิบหนังสือเล่มหนึ่งส่งให้หลงเฮ่าเฉิน นี่คือประสบการณ์ของข้าเกี่ยวกับเตาหลอมวิญญาณและรายละเอียดของเตาหลอมวิญญาณประเภทต่างๆ ข้าไม่มีเวลาชี้แนะเจ้าแล้ว ดังนั้นเจ้าต้องเรียนรู้ด้วยตัวเอง เข้าใจไหม ท่านพ่อ หลงเฮ่าเฉินเรียกด้วยเสียงสั่นเครือ ดวงตาของเขาแดงขึ้นอย่างห้ามไม่ได้ เอามันเก็บไว้ในแหวนอย่าลืมค่าของเจ้า หลงเฮ่าเฉินพยักหน้าเบาๆ หลังจากที่เขามีพลังวิญญาณภายใน หลงซิงหวีก็สอนเขาถึงวิธีการใช้แหวนที่เด็กสาวให้เขาไว้ เมื่อพลังวิญญาณถูกถ่ายเทเข้าไปในแหวน ลวดลายสีทองอ่อนบนแหวนอย่าลืมค่า ดูเหมือนจะมีชีวิตขึ้น แสงสีฟ้าอ่อนหมุนเวียนรอบตัวแหวน เมื่อแสงเหล่านั้นดับไป หนังสือที่เป็นบันทึกความลับของเตาหลอมวิญญาณก็ถูกเก็บเข้าไปภายในแหวน แหวนอย่าลืมค่าวงนี้ เป็นแหวนมิติที่มีค่าอย่างยิ่ง ข้างในแหวนสามารถเก็บของต่างๆได้ประมาณสิบลูกบาศก์เมตร นอกจากนี้แหวนยังมีทักษะป้องกัน เมื่อถูกกระตุ้นจะสามารถปล่อยโล่สีน้ำเงินอ่อนออกมาได้ ตราบใดที่พลังวิญญาณถูกส่งเข้าไปอย่างต่อเนื่อง โล่นี้ก็จะยังคงอยู่ตลอดเวลา ความแข็งแกร่งของโล่จะเพิ่มขึ้นตามพลังวิญญาณที่แตกต่างกัน หลงซิงหวีเคยบอกว่านี่เป็นเครื่องประดับเวทมนต์ที่หายากมาก เมื่อเห็นหลงเฮ่าเฉินเก็บหนังสือเข้าไปในแหวน หลงซิงหวีก็ถอนหายใจและพูดว่า เฮ่าเฉิน ถึงแม้ข้าจะมีอุปกรณ์ดีๆหลายอย่าง แต่ข้าก็ไม่คิดจะมอบให้เจ้า เพราะอาวุธและอุปกรณ์ต่างๆจะมีค่า เมื่อเจ้าได้รับมาด้วยความพยายามของตัวเองเท่านั้น เจ้าถึงจะสามารถให้คุณค่ากับมันได้อย่างแท้จริง ท่านพ่อ ข้าไม่อยากแยกจากท่าน ในที่สุดน้ำตาของหลงเฮ่าเฉินก็ไหลออกมาอย่างห้ามไม่อยู่ หลงซิงหวีกอดลูกชายไว้แน่น เขาถอนหายใจแล้วพูดว่า เฮ่าเฉิน ความรู้สึกที่ลึกซึ้งต่อผู้อื่นเป็นข้อดีและข้อเสียของเจ้า จำเอาไว้ หากไม่มีพ่อแม่อยู่ข้างๆ หลังจากนี้เจ้าต้องเรียนรู้ที่จะพูดแค่บางส่วน และห้ามทุ่มเทใจทั้งหมด อย่าร้องไห้ นี่เป็นเพียงการจากกันชั่วคราวเท่านั้น ข้าหวังว่าเมื่อข้าได้พบกับเจ้าอีกครั้ง เจ้าจะทำให้ข้าภูมิใจ พ่อและแม่ต้องจากเจ้าไปแล้ว แม้ว่าข้าจะไม่สามารถทิ้งอุปกรณ์ใดๆไว้ให้เจ้าได้ แต่ข้าได้เตรียมของขวัญพิเศษไว้ให้เจ้านานแล้ว ขณะที่พูด หลงซิงหวีก็ปล่อยมือจากลูกชาย แล้วใช้มือข้างขวาตบลงที่หน้าอกของตัวเอง จากนั้นแสงสีขาวแปลกประหลาดก็ถูกปล่อยออกมาจากหน้าอกของเขา แสงสีขาวนั้นนุ่มนวล แต่เต็มไปด้วยคลื่นพลังงานที่พิเศษบางอย่าง ทั้งยังให้ความรู้สึกที่มั่นคงอีกด้วย นี่ไม่ใช่พลังศักดิ์สิทธิ์ และไม่ใช่พลังวิญญาณของหลงซิงหวี เมื่อหลงซิงหวีค่อยๆเปิดฝ่ามือออก หลงเฮ่าเฉินก็เห็นแสงสีขาวในมือของพ่อของเขา เตาขนาดเล็กที่มีสามขาและสองหู สูงเพียงหนึ่งนิ้ว ปรากฏขึ้นในฝ่ามือของหลงซิงหวี แสงสีขาวเหล่านั้นพุ่งออกมาจากเตาสีขาว และหมุนวนไปมาอย่างอ่อนโยน แสงนั้นมีเสน่ห์ดึงดูดบางอย่าง ที่ทำให้ไม่สามารถละสายตาได้